SponsoredbyEA
ไหนๆตอนนี้ The Sims เขาก็ได้มีการ X กับสปอนบ๊อบแล้ว เราก็เลยสร้างบ้านสับปะรดขึ้นมา
เพื่อทำ challenge จับเด็ก 4 คนมาแข่งขันในเกมด่านต่างๆ
ซึ่งเราก็ได้มีการออกแบบด้านในให้เป็นห้องสีสันสดใส และก็มีเกมต่างๆไว้ให้เล่น
ผู้ที่ชนะเกมนี้จะได้รับเงินรางวัล 100,000 ซิมเลียน
ถึงแม้จะมีผู้ชนะได้เพียงคนเดียวแต่เด็กๆจะต้องร่วมกันทำกิจกรรมและผ่านด่านไปพร้อมๆกันเป็นทีมหากคนในทีมยังทำภารกิจไม่สำเร็จจะไม่มีใครสามารถผ่านไปห้องถัดไปได้
ทีม
และเมื่อแข่งขันมาจนถึงหลังที่ 9 เด็กๆทุกคนจะได้รับสิทธิ์ในการพักผ่อนบ้านสับปะรดหลังนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ใน
เรียกได้ว่าเป็นบ้านในฝันของเด็กๆหลายๆคนเลยสำหรับวิธีการคัดเลือกเด็กแต่ละคนเนี่ยเราได้มีการสุ่มเด็กๆจากเมืองต่างๆมา
ค่ะ
และเราก็ได้มาทั้งหมด 4 คนตามนี้เลยค่ะ มาทำความรู้จักน้องคนแรกกันนะคะ คนแรกจะชื่อว่าน้องทาเนค่ะ เป็นตัวแทนจากเกาะสุลานีคนต่อมาเป็นตัวแทนจากภูเขาโคโมเรบิชื่อว่าน้องทาซิมคนที่
นี่ ซิคุ
3 ชื่อว่าน้องเอลซ่าเป็นตัวแทนจากเมืองวินเดนส่วนซิมคนสุดท้ายเป็นตัวแทนจากเมืองคอปเปอร์เดลชื่อว่าน้องเอมมี่ก่อนเริ่มการแข่งขันเราได้มีการลบทักษะของเด็กๆแต่ละคนออกไปให้หมดแล้วเพื่อความแฟร์ส่วนเรื่องค่าความต้องการเนี่ยก่อนการแข่งขันเราก็เพิ่มให้เต็มแบบนี้ทุกซิมเลยค่ะโอเคถ้างั้นเรามาเริ่มด่านที่
เปิด นี่ แฟร์
1 กันเลยดีกว่ามาฟังกติกากันค่ะสำหรับกติกาของห้องที่1เนี่ยเราต้องการเด็กที่มีทักษะความคิดสร้างสรรค์โดยใน4ซิมเนี่ยจะต้องมี1ซิมที่มีหลอดทักษะความคิดสร้างสรรค์เต็มเลเวล1เริ่มแรกก็จะให้เด็กๆมานั่งรวมกันที่ห้องแข่งขันเพื่อรอเวลาโดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะไปคลิกที่โต๊ะวาดรูปแล้วก็เลือกคำสั่งให้เด็กๆทำงานฝีมือฤดูร้อนจากนั้นก็จะมาตั้งเวลาโดยครั้งนี้เราจะกำหนดจนถึง
กว่า เวลา
10 โมงเช้าก็คือให้เวลา
เช้า
2 ชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะแต่ก็อาจจะมีวินาทีในเกมที่มันเหลื่อมล้ำกันมาบ้างก็หยุ่นๆได้นะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเกมที่ 1 ก็เริ่มค่ะเกมนี้ไม่มีอะไรยากเลยค่ะอาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เล็กๆน้อยๆแต่เราเชื่อว่าเด็กๆวัยนี้เนี่ยยังไงเขาก็มีกันทุกคนอยู่แล้วแน่นอนว่าระหว่างที่ฝึกๆอยู่ซิมก็ได้รับทักษะการมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นมาด้วยถือว่าตอบโจทย์ความต้องการของห้องนี้เลยค่ะทำไปไม่นานก็มีสัญญาณเตือนว่าหมดเวลาเรียบร้อย
ค่ะ แล้ว ด้วย
ตอนนี้ทุกคนจะต้องวางสีลงแล้วเรามาดูคะแนนกันค่ะน้องทาเนมีทักษะความคิดสร้างสรรค์อยู่ที่ระดับ
ค่ะ
2 ซึ่งตรงกับโจทย์ที่เราต้องการถือว่าน้องผ่านค่ะน้องทาคุยังไม่ถึง
ค่ะ
1 หลอดนะคะ เช่นเดียวกับเอลซ่าแล้วก็เอมี่ด้วยแปลว่ารอบนี้ซิมที่ผ่านตามกติกาที่ตั้งไว้ก็คือน้องทาเนค่ะเก่งมาก
ด้วย
โอเค หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเด็กๆก็จะ move จากห้องที่ 1 ย้ายมายังห้องที่ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยการแข่งขันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยพร้อมแล้วไปฟังกติกากันค่ะสำหรับกติกาในห้องที่
2 น้อย ค่ะ
2 มีอยู่ว่าห้องนี้เราต้องการเด็กที่มีทักษะทางด้านสติปัญญา จะต้องมีอย่างน้อย2ซิมที่มี skill สติปัญญาผ่านเลเวล1 สำหรับในห้องเด็กๆจะได้รับโต๊ะทดลองวิทยาศาสตร์ซิมละ
1
1 ตัว โดยเราจะทำการคลิกที่โต๊ะแล้วก็เลือกคำสั่งทำการทดลองแบบนี้ จากนั้นก็มาเซตเวลาโดยเราจะเริ่มกันที่เวลา
นี้
11 โมงและเกมจะสิ้นสุดลงที่เวลาบ่าย 1ตอนนี้ก็จวนจะใกล้ถึงเวลาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะหลังจากที่คลิกกดเริ่มเด็กๆก็จะประจำการที่โต๊ะที่เราได้จัดสรรเอาไว้ให้ใกล้ๆเขานะคะทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะผ่านไปด้วยดีจนกระทั่งใช่แล้วค่ะอยู่ดีๆการทดลองก็เกิดอุบัติเหตุมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจริงๆค่ะและโต๊ะของน้องที่ได้รับความเสียหายก็คือโต๊ะของน้องทาซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะคะเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ตั้ง คุ
save นี้เราจะไม่นับค่ะกดออกเลย โอเค เรากลับมาใหม่แล้วนะคะ รอบนี้ก็ไปติดสัญญาณการไฟไหม้มาเรียบร้อยเราจะมาเริ่มภารกิจที่
ร้อย
2 นี้ใหม่ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เราคลิกให้น้องๆเริ่มสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเวลาที่น้องๆอยู่ในห้องนี้ก็คือทักษะสติปัญญาขึ้นเร็วตัดภาพมาที่ฝั่งน้องทาเนกันบ้างนะคะ
เลย ตัดมาก
ดูตั้งใจฝึกเลยทีเดียว แต่ว่าทาคุตรงนู้นฮะอย่าไหม้อีกนะลูก พี่กังวลหนูที่สุดเลย เอมี่กับเอลซ่าก็ตั้งใจไม่แพ้กันเลยซึ่งหลังจากแข่งขันด่านนี้ไปได้สักพักหนึ่งก็ครบ
เลย ซึ่งค่ะ
2 ชั่วโมงพอดี และนาฬิกาก็ดังขึ้น งั้นมาดูกันดีกว่าว่าเด็กๆจะพากันออกจากห้องนี้ได้หรือเปล่า เริ่มที่น้องทาเนนะคะ สติปัญญาอยู่ที่ระดับ 2 ผ่านค่ะ น้องทาโคก็ระดับ 2 เหมือนกัน เอลซ่าก็ถึงระดับ 2 เหมือนกัน และเอมี่ก็ระดับ 2 เหมือนกัน ทุกคนผ่านหมดเลยค่ะเก่งมาก เกมในห้องที่ 2 เนี่ยถือว่า easy peasy มากๆเลยนะคะ เด็กๆทำได้ทุกซิมเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็ move มาที่ด่าน 3 กันเลยดีกว่าสำหรับในห้องนี้เราต้องการซิมที่มีทักษะกลไกกล้ามเนื้อ
ดีกว่า
โดยจะต้องมีอย่างน้อย 2 ซิมที่มีทักษะนี้เต็มหลอดถึงเลเวล 2 วิธีการเล่นคือเราจะไปคลิกที่ซิมใดซิมหนึ่งแล้วก็จะไปคลิกที่เกมนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกเพื่อนที่จะเล่นด้วย
วิ
เราก็เลือกมา 3 ซิม ส่วนเวลาในการเล่นเราจะเริ่มตั้งแต่บ่าย
ซิม
2 จนมาสิ้นสุดที่เวลา5โมงเย็นด่านนี้ให้เวลาจุกๆ
ค่ะ
3 ชั่วโมงเลยนะคะ มาดูกันว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่า ด่านนี้นอกจากเด็กๆจะได้ฝึกใช้ทักษะกลไกกล้ามเนื้อแล้ว
เปล่า
เวลาที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเขายังมีโอกาสที่จะสนิทกันมากขึ้นด้วย เอาจริงถ้าไม่นับว่าเป็นการแข่งขันเนี่ยก็เป็นเหมือนการ make friend ดีๆอย่างหนึ่งเลย ตอนนี้ทักษะกลไกกล้ามเนื้อของเด็กๆขึ้นเกือบจะพร้อม ๆ กันเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเร็วประมาณหนึ่งด้วย และเสียงเดิมที่เราคุ้นเคยก็มาถึงเวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วทุกคนวางมือค่ะรอบนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ
ค่ะ
เวลาปลุกแค่รอบเดียวแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามาดูทักษะคนแรกน้องทาเนยังทำไม่ผ่านนะคะ
กัน
เราต้องเต็มถึงเลเวล2นะ ส่วนน้องทาคุก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันค่ะ ด้านเอลซ่าก็ไม่ได้เหมือนกันยังถึง 2 แต่ยังไม่เต็ม คนสุดท้ายน้องเอมมี่ก็ยังไม่ได้สรุปก็คือภารกิจในห้องที่
ค่ะ
3 ไม่มีซิมไหนผ่านเลยสักซิมค่ะ แต่ว่าการแข่งขันของเราก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะเพิ่มเวลาให้เด็กๆอีก 1 ชั่วโมงครั้งนี้ก็ไม่ลืมที่จะตั้งเวลาเหมือนเดิม
เต็ม
ซึ่งเวลาของเราก็จะสิ้นสุดลงอยู่ที่เวลา1ทุ่มตรงโอเค
ตรง
พร้อมแล้วก็มากดเล่นเกมแล้วก็เลือกเพื่อนกันเลยค่ะ เราก็จะเลือกเซตเดิมที่เราเล่นด้วยเมื่อกี้จริงๆแล้วการทดเวลาให้เนี่ยส่งผลเสียมากกว่าผลดีอีกเพราะค่าความต้องการของเด็กๆลดลงเรื่อยๆทุกนาทีแถมระหว่างการทำภารกิจในห้องต่างๆที่ผ่านมาเด็กๆจะไม่ได้รับอนุญาตให้ไปหาอะไรกินหรือว่าไปเข้าห้องน้ำเด็ดขาด
เลย นะคะ ที
โอเค ตอนนี้หมดเวลาพอดีเลยเรามาไล่ดูกันดีกว่านะคะ ตอนนี้น้องทาเนกลไกกล้ามเนื้อถึงระดับ 3 น้องทาคุถึงระดับ 3 เอลซ่าก็ระดับ 3 และเอมมี่ก็ระดับ 3 เหมือนกัน ถือว่าตรงกับโจทย์ที่เราให้ไว้ทุกๆ คนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรอบนี้น้องๆก็ผ่าน เรามา
ค่ะ
move จากห้องหมายเลขที่ 3 ไปยังห้องหมายเลขที่ 4 กันค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเหมือนจะง่ายๆ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วภารกิจหลังๆเนี่ยค่อนข้างยากอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเรามาฟังกติกาในห้องที่ 4 ในห้องนี้เราไม่ต้องการทักษะแต่จะให้น้องซิม
กัน
craft กระดาษและไข่รวมกันให้ได้อย่างน้อย 300 Simoleon ก็คือในห้องนี้เด็กๆทุกคนจะได้รับอุปกรณ์ตัวนี้ที่จะช่วยให้ผลิตหรือว่าประดิษฐ์กระดาษในรูปร่างต่างๆ โดยตัวเราเองที่เป็นผู้เล่นเนี่ยจะต้องเป็นคนสั่งคำสั่งให้น้องๆแต่ละคนเลยนะคะแล้วก็จะเลือกเป็นลวดลายให้น้องๆด้วยอาจจะมีความแตกต่างของสีบ้างแต่ว่าลวดลายก็จะเป็นลวดลายเดียวกันนะคะ
แล้ว อาจจะ
ส่วนเวลาเนี่ยเราจะให้สูงสุดถึงเที่ยงคืนเลยโอเค
โอค่ะ
ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มภารกิจของด่านที่ 4 กันเลยดีกว่า โอเค เราคลิกคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังจะเริ่มสำหรับภารกิจนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคสำหรับน้องๆเลย
ทำ
ไม่ใช่ในเรื่องของทักษะนะคะ แต่เป็นในเรื่องของความต้องการที่ลดลงเรื่อยๆเลยไม่แน่ใจเลยค่ะว่าภายในระยะเวลาที่ให้เนี่ยเด็กๆจะทำกันทันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
และตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ทีละคนสองที่ทำเสร็จแล้วของที่ได้จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเด็กๆแต่ละคนค่ะ
เวลาคน
เมื่อมีคนทำเสร็จแล้วเราก็จะไม่รอช้าจะคลิกคำสั่งใหม่ๆแบบนี้วนไป ตอนนี้กำลังเข้าสู่รอบที่ 2 แล้วค่ะ แต่ละคนเนี่ยก็จะเสร็จพร้อมๆกันนะ แต่ว่าต่อให้เราจะสั่งพร้อมๆกันอ่ะ
นะ
เด็กๆก็จะใช้เวลาทำต่างกันนะคะ แล้วก็ทักษะที่ได้รับเนี่ยบางคนก็จะขึ้นเร็ว บางคนก็จะขึ้นช้าด้วยตอนนี้เริ่มมีคำสั่งใหม่แล้วนะคะ เด็กๆจะสามารถทำเป็นตัวกระถางต้นไม้ได้แล้ว ก็จะมีทาคุ เอลซ่า แล้วก็ทาเนน้องเอมี่เนี่ยเหมือนจะตามหลังเพื่อนอยู่นิดๆนึง
นี่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สามารถทำได้ทันเพื่อนอธิบายกฎเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
อธิบาย
ถ้าเกิดว่าเรามีการสั่งคำสั่งให้น้องๆ craft กระดาษกันก่อนเที่ยงคืน ต่อให้นาฬิกาปลุกดังเลยเวลาเที่ยงคืนมาแล้ว
คืน
แต่ถ้าเด็กๆยังทำอยู่ก็สามารถทำต่อได้นะคะ เพราะว่าเราสั่งคำสั่งไปก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้น้องเอลซ่า
แล้ว
skill พัฒนาขึ้นแล้วนะคะ น้องสามารถ craft กระถางต้นไม้ แต่ว่าสามารถเลือกสีได้เพิ่มด้วยนะ มีมาเพิ่ม2สีและแล้วเหตุการณ์ตอนนี้ก็มาถึงค่ะ
และ
เด็กๆไม่สามารถทำอะไรได้เพราะรู้สึกอึดแล้วคือเป็นกันทุกคนเลยค่ะ
อัด
เนื่องจากว่าน้องๆอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ว่าในกติกาเราเนี่ยเราไม่อนุญาตให้น้องๆออกไปไหนได้ สัญญาณหมดเวลาดังขึ้นพอดีค่ะ เราจะต้องมานับของรวมกันแล้วนะคะสิริรวมเนี่ยน้องๆเหมือนจะทำกันได้แค่คนละ 5 ชิ้นเท่านั้น จะมีของน้องเอมมี่ที่มีตุ๊กตาอันนึงโผล่มา
เอง
ซึ่งน้องไปขโมยมาจากที่โรงเรียนนะคะ อันนี้จะไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวเราจะขายทิ้งออกไปก่อนจากนั้นก็จะย้ายของจากเด็กๆทุกคนไปรวมกันไว้ที่เด็กคนเดียวจะได้ขายได้ง่ายค่ะ
จาก
โอเค มาเริ่มขายรอบแรกกันเลยลุ้นๆว่าจะได้ไหม ปรากฏไม่ได้นะคะ รอบนี้ยังไม่ผ่าน แต่ประเด็นคือเด็กๆทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ คลิกคำสั่งอะไรก็รู้สึกอึดอัดไปหมดเลยเอมมี่กับทาเนฉี่ราดแล้วนะคะ
เอ็ม
น้องเอลซ่าตอนแรกเหมือนจะทำไปได้นิดนึง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอาจจะขออนุญาตเปลี่ยนกติกากระทันหัน
อาจ
โดยการให้เด็กๆเนี่ยหยิบซีเรียลกินกันได้คนละถ้วยแล้วก็จะอนุญาตให้ออกมาใช้ห้องน้ำในห้องที่
แล้ว
5 ได้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กๆจะทำอะไรต่อไม่ได้เลยค่ะ
ได้
และเกมก็จะไปต่อไม่ได้ พอได้เติมความต้องการซะหน่อยทาเนก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ
ด้วย
ตอนนี้น้องได้รับแรงบันดาลใจด้วยค่ะ เพราะงั้นตอนนี้หนูก็เป็นเหมือนหนึ่งในความหวังของทีม แล้วก็จะมาสั่งคำสั่งให้น้อง craft กระถางต้นไม้ต่อเลย โอเค ตอนนี้ให้ทาเนทำมาประมาณนึงแล้ว มาลองขายกันดูอีกรอบแม้ว่ารอบนี้จะผ่านหรือเปล่าสั่งน้องทำเพิ่มได้ประมาณ
เปล่า
3 อันนะคะ ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ 279 ยังไม่ผ่าน คิดว่าทำเพิ่มอีกประมาณ
ค่ะ
2-3 อันน่าจะผ่านแล้วแหละ เพราะฉะนั้นทาเนลูกหนูเป็นความหวังของทีมนะที่ต้องสั่งทาเนทำอย่างเดียวเพราะว่าคนอื่นๆในทีมตอนนี้ไม่ไหวเลยค่ะ
นะคะ
ลืมบอกว่ารอบนี้เราไม่ได้จับเวลาแล้วนะคะ คือปล่อยจอยๆเลยเพราะว่าจับยังไงก็ไม่ทันค่ะ น้องไปทำเพิ่มได้อีก 3 อันนะคะ ผลปรากฏว่ารอบนี้ผ่านค่ะ ขายได้ครบ 300 พอดีเลยอวยยศให้ทาเนเลยค่ะ
โอ้ย
the แบกของทีม นอกนั้นเนี่ยคนอื่นๆก็ดูเหมือนจะอิดโรยกันมากๆสงสารเด็กๆสำหรับด่านต่อไปเนี่ยก็จะเป็นด่านที่
จ้า
5 ซึ่งจะเป็นด่านที่อนุญาตให้เด็กๆมาเข้าห้องน้ำได้ แต่ว่าด่านเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ใช้ห้องน้ำกันไปแล้วแหละค่ะซึ่งถ้าดูตอนนี้เนี่ยค่าความต้องการของแต่ละคนย่ำแย่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องสุขอนามัยแล้วก็พลังงานรวมถึงความหิวด้วยเพราะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะคลิกคำสั่งให้น้องๆเนี่ยใช้งานด่านที่
ด้วย
5 ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะอนุญาตให้น้องๆ move ไปยังด่านที่ 7 ได้ ในบ้านสับปะรดหลังที่ 7 เนี่ยเราจะอนุญาตให้เด็กๆมารับประทานอาหาร รับประทานของว่าง หรือว่าจะมานั่งเล่นแล้วก็งีบ และเมื่อพักผ่อนในด่านที่
ได้
7 เต็มที่แล้วเนี่ยก็จะกลับมาด่านที่ 6 ซึ่งในด่านนี้เนี่ยก็จะมีภารกิจให้น้องๆทำกติกาก็คือเด็กๆจะต้องได้รับทักษะการเล่นไวโอลินค่ะ
ใหม่
ซึ่งทุกซิมจำเป็นจะต้องผ่านเลเวล1อันนี้จะไม่จำกัดเวลานะคะ เมื่อผ่านแล้วถึงจะมีสิทธิ์ไปยังห้องที่ 8 ได้ ในห้องนี้เด็กๆจะได้รับไวโอลินคนละ 1 ตัวค่ะ เราก็จะไปคลิกให้น้องๆฝึกแบบนี้เลยค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นภารกิจในด่านที่ 6 ก็เริ่มณบัดนี้ ตอนกดสั่งก็ไม่ได้คิดว่าน้องๆจะยืนเรียงกันแบบนี้นะคะ หันหน้าเข้ากล้องสำหรับทักษะไวโอลินเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนหนึ่งของทักษะความคิดสร้างสรรค์นะคะ
ด้วย
ซึ่งเวลาเราฝึกไวโอลินเนี่ยก็จะได้รับทักษะความคิดสร้างสรรค์ไปในตัวเลยได้ไม่ทันไรแต่ละคนก็ไม่ไหวซะแล้ว
ฝึก
ต้องให้เด็กๆมางีบก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่มีใครสามารถฝึกต่อได้เลยตอนนี้ หลังจากนี้ไปแป๊บหนึ่งเอลซ่าสามารถกลับมาฝึกต่อได้ตามด้วยน้องทาเน มีเอมี่เดินตามมาติดๆและตามด้วยซิมคนสุดท้ายน้องทาตอนนี้เด็กๆทั้ง
คุ
4 คนกลับมาฝึกทักษะไวโอลินพร้อมกันแล้วนะคะมาดูกันดีกว่าว่าใครนำอยู่ ตอนนี้คะแนนที่นำทุกๆซิมเลยก็คือเป็นของน้องเอลซ่าค่ะ และในที่สุดน้องก็ผ่านเลเวล1เรียบร้อย ก็เท่ากับว่าตอนนี้น้องจะเป็นคนแรกที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปแข่งขันในห้องหมายเลข 8 ก่อนซึ่งตอนนี้น้องก็เดินมาถึงที่ห้องแล้วงั้นเรามาฟังกติกาของห้องนี้การแข่งขันในห้องที่
เพื่อน กัน
8 เราต้องการทักษะสติปัญญาโดยทุกซิมจะต้องผ่านถึงเลเวล3 สามารถกลับไปใช้ห้อง
3
5 กับ 7 ได้ แต่ต้องมีอย่างน้อย1ซิมที่ผ่านเข้ารอบห้องนี้อีกคนหนึ่งและเอลซ่าที่เพิ่งเข้ารอบก็ไม่สามารถกดคำสั่งอะไรได้แล้วค่ะเพราะว่าน้องรู้สึกอึดอัดแต่ตามกติกาถ้าน้องจะออกไปพักผ่อนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย1ซิมผ่านเข้ามาในห้องนี้เป็นเพื่อนกันก่อนเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องลบประตูออกไปถ้างั้นมาดูกันว่าคนไหนมีโอกาสที่จะได้เข้ารอบมาเป็นคนที่2ท่าเนี่ยเกือบเต็มแล้วนะคะทาคุยังอีกนิดนึงค่ะส่วนเอมี่เนี่ยใกล้มากๆแล้วและในที่สุดก็ผ่านค่ะตอนนี้เอมี่จะเป็นคนที่2ที่ได้เข้าไปแข่งขันในห้องที่8เพราะฉะนั้นน้องเอลซ่าที่ผ่านไปก่อนหน้านี้ก็สามารถได้สิทธิ์กลับเข้ามาพักในห้องที่
ได้ และ เกิน และ
7 น้องท่าเนผ่านอีกคนหนึ่งแล้วค่ะเราก็เลยให้สิทธิ์น้องกลับเข้ามาใช้งานในห้องที่5เพราะว่าความต้องการน้องต่ำมากส่วนเอมมี่ที่เพิ่งผ่านไปห้องที่8ตอนนี้น้องทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะรู้สึกอึดอัดก็ต้องกลับออกมาเหมือนเดิมขณะเดียวกันทาคุก็ผ่านพอดีเลยค่ะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้4คนผ่านครบหมดแล้วนะแต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนหมดแรงกันหมดเลยยังไม่มีใครไปเล่นด่านที่ห้อง8ได้เลยนะหลังจากนอนพักสักแป๊บหนึ่งก็มีอย่างน้อย2ซิมที่สามารถมาใช้งานได้ก็คือน้องเอมมี่กับน้องทาเนดูเหมือนว่าทาคุกับเอลซ่าจะตามมาติดๆเลยค่ะหลังจากพักผ่อนกันไปแล้วเมื่อกี้ทุกซิมจะต้องมีทักษะตรรกะอย่างน้อยถึงระดับ3นะคะแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยก็คือยังอยู่ที่ระดับ1กันเนื่องจากว่าการแข่งขันเนี่ยเวลาล่วงเลยมามากกว่าที่คิดเราก็เลยให้เด็กๆโทรไปลาพักร้อนกันทุกคนเลย
ได้ ใน นะ เอง
หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยมาฝึกกันครบทุกซิม ตอนนี้ทุกคนทยอยออกไปพักผ่อนกันหมดแล้วเหลือน้องทาคุคนเดียวซึ่งตอนนี้น้องก็ฝึกมาเรื่อยๆจนถึงระดับ
เดียว
2 แล้วค่ะคือเพิ่งจะชมไปเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้น้องไม่ไหวแล้วนะคะกำลังเดินกลับมานอนห้องที่
ค่ะ
7 สถานการณ์ตอนนี้มีน้องทานีกับน้องเอลซ่านะคะ ที่เพิ่งฟื้นตัวแล้วก็มาเล่นด้วยกันแต่ว่าสภาพค่อนข้างจะมอมแมมเลยทีเดียวพอทั้งสองกลับไปพักเนี่ยก็มีเอมมี่แปะมือเข้ามาเล่นในห้องนี้ต่อ
เดียว
ซึ่งตอนนี้เอมมี่ก็ได้ทักษะตรรกะถึงระดับ 2 แล้ว ทาคุกับเอลซ่ากลับมาลงสนามอีกแล้วสงสารเด็กๆมากเลยอะเดี๋ยวทำเดี๋ยวพักกลับมาดูคะแนนกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้น้องเอลซ่าเนี่ยถึงระดับที่ 2 ของทักษะตรรกะแล้วแต่ว่าค่าความต้องการของเด็กๆแต่ละคนก็คือย่ำแย่มากค่ะหลักๆเลยก็คือทุกคนพลังงานใกล้จะหมดแล้วนะคะ
แต่ ค่ะ
นอนโซฟามันไม่พอจริงๆทาเนก็คือสกปรกมากลูกหลังจากทาเนกับเอมี่ไปพักผ่อนตอนนี้เนี่ยน้องทาคุกับน้องเอลซ่าก็แปะมือมาเล่นหมากรุกต่อ
จริง ลูก
และดูเหมือนความพยายามรอบนี้จะเป็นผลนะคะ เพราะว่าน้องทาคุถึงทักษะตรรกะระดับ 3 แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะผ่านเข้ารอบไปห้องที่
ค่ะ
9 ผู้ไปพักผ่อนคนแรกก็คือน้องทาคุนั่นเองค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยลูกห้องที่ 9 ห้องแห่งความสบายรออยู่ เข้ามาถึงในห้องนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะคะ สิ่งแรกที่จะให้น้องทำก็คือนอนค่ะ และเนื่องจากเพื่อนๆคนอื่นๆยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้ามาใช้งานห้องนี้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตั้งล็อกประตูไว้ให้น้องทาคุเข้าได้คนเดียวเท่านั้น เด็กๆที่เหลือก็ไม่ไหวนะคะ กลับมางีบกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้โทรลาพักร้อนกันเพิ่มอีก1วัน หลังจากพักผ่อนกันไปจนดีขึ้นประมาณหนึ่งแล้วก็มีเอมมี่กับเอลซ่าที่สามารถมาเล่นต่อได้ ส่งผลให้ตอนนี้เอมมี่ผ่านทักษะตรรกะถึงระดับ 3 แล้วค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบบ้านสับปะรดหลังที่
และ
9 คนที่ 2 ก็คือน้องเอมมี่ค่ะ เรามาดูคะแนนของเด็กๆที่เหลือนะคะ ตอนนี้เอลซ่าอีกนิดเดียวเองค่ะ ประมาณ 70 กว่าแล้ว ส่วนทาเนยังเหลืออีกเกือบครึ่งเลยนะลูก ในขณะที่ทาเนยังพักอยู่น้องเอลซ่าก็ใกล้แล้วนะคะ
ลูก
และก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยผู้ที่ผ่านเข้ารอบบ้านสับปะรดเป็นลำดับที่
ค่ะ
3 ก็คือน้องเอลซ่านั่นเอง ตัดภาพมาที่ทาเนยังคงงีบอยู่นะคะ หนูจะไหวไหมเนี่ยลูก เดี๋ยวให้น้องพักแล้วก็เติมค่าความต้องการแป๊บนึงนะคะ
ลูก
ตอนนี้แดงเยอะมาก โอเค ตอนนี้น้องสามารถกลับมาฮึดแล้วก็สู้ต่อได้หลังจากพักผ่อนไปแป๊บหนึ่งแถมตอนนี้เนี่ยยังมีพลังงานเต็มเปี่ยมไปอีก 6 ชั่วโมงเต็มๆ และในที่สุดน้องก็ทำสำเร็จค่ะ ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่ 4 เก่งมากๆลูก ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาเข้าไปพักผ่อนแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วนะสงสารน้องมากทุกคน
นะ
ตอนนี้น้องปวดฉี่นะคะ แล้วดูท่าเดิน เท่ากับว่าตอนนี้เด็กๆทุกซิมสามารถผ่านด่านทดสอบในบ้านหลังต่างๆ มาถึงบ้านสับปะรดหลังที่ 9 ได้สำเร็จ ก่อนอื่นก่อนใดตอนนี้ให้เด็กๆพักผ่อนกันไปก่อนนะคะ การนอนสำคัญที่สุด เดี๋ยวพอเด็กๆตื่นเนี่ยเราจะมาตัดสินผู้ชนะกัน เจ้าบ้านสับปะรดหลังนี้จะมี 2 ชั้นนะคะ ชั้นบนจะเป็นห้องน้ำและก็ห้องนอน ส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็นสำหรับกิจกรรมสันทนาการต่างๆ เด็กๆสามารถมาหาอะไรกินหรือว่ามาเล่นของเล่นกันที่ชั้นแรกได้ ซึ่งหลังจากเด็กๆได้นอนกันเต็มอิ่มและได้เล่นสนุกกันจนเต็มที่แล้ว เราจะมาเริ่มประกาศผลตัดสินกันเลย ในการตัดสินครั้งนี้เราจะใช้เกณฑ์การตัดสินอยู่
ค่ะ
3 ทักษะหลักๆ นั่นก็คือทักษะกลไกกล้ามเนื้อ ทักษะความคิดสร้างสรรค์ และก็ทักษะสติปัญญาซิมที่ทำ
ซิมที่ทำทักษะได้มากกว่าใครเพื่อนเนี่ยก็จะได้ลำดับที่1ไปรองลงมาก็จะเป็นลำดับที่2
และผลการตัดสินก็สรุปออกมาเป็นตารางตามนี้เลยค่ะ จากตารางทุกคนจะเห็นได้ว่าน้องทานีเนี่ยเป็นทักษะกลไกกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ทักษะความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทักษะสติปัญญาสูงกว่าใครเพื่อนเลยนะคะส่งผลให้น้องคว้าอันดับที่
ค่ะ
1 ไป ส่วนซิมที่ได้ที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นน้องเอลซ่า ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลสรุปก็คือเป็นน้องทาเนคนนี้ส่วนซิมที่ได้ที่
ค่ะ
2 ที่มีคะแนนรองลงมาก็คือน้องเอลซ่าค่ะ น้องดูจะดีใจนะคะ ดูจากการทำหน้าทำตาโอเค
โอเค
และในที่สุดการแข่งขันของเราก็จบสิ้นลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะต้องถึงเวลาส่งเด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะ หลังจากกักตัวเขามานาน ต่อไปนี้เราจะทำการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะ โดยจะเริ่มจากน้องทาเนก่อนนะคะ ก็จะคลิกย้ายน้องกลับมายังครอบครัวเดิมของน้องเลย คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเรามีเงินเยอะมากนะคะ เราก็จะมอบให้น้องไปเลย 100,000 Simoleon เรียบร้อยค่ะสำหรับผู้ชนะในลำดับที่ 2 ก็คือน้องเอลซ่านะคะ เราก็จะย้ายน้องกลับมายังครอบครัวเดิม แล้วก็ผู้ชนะลำดับนี้เนี่ยเขาจะได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 30,000 Simoleon เราก็จะพิมพ์ไปเลยว่า 30,000 จากนั้นก็มาสู่รางวัลปลอบใจนะคะ คนแรกเนี่ยเราก็จะให้เป็นน้องทาคุค่ะ ย้ายน้องเข้ามาแล้วก็จะได้รับรางวัลปลอบใจ 5,000 Simoleon ส่วนซิมคนสุดท้ายก็คือน้องเอมี่นะคะ
ส่วน
ก็ย้ายน้องกลับมาที่ครอบครัวเช่นเดิม แล้วก็พิมพ์ไป 5,000 Simoleon เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ส่งน้องๆกลับบ้านและมอบเงินรางวัลให้กับทุกซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบคอนเทนต์ประมาณนี้กันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสำหรับกติกาการร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับภาคเสริม
ค่ะ
Bikini Bottom Bundle อันนี้สามารถอ่านกติกาตามวิดีโอที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ
นี้
โดยเราจะสุ่มเลือกผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะคนที่จะได้รับก็คือเป็นโค้ดของ
ค่ะ ค่ะ
Bikini Bottom Bundle
จะได้เป็นไอเทมเหล่านี้ที่เขาให้มา
มีอีก 2 kit ก็คือ SpongeBob House กับ SpongeBob Kid Room วันนี้ก็คือจะอยู่ใน1โค้ดที่ผู้ชนะจะได้รับเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ
ทั้ง ค่ะ
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ